ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นฮานอยพิเศษนะครับ ของวันที่ห้านะครับ เลขวิ่งเลขรูด คือห้านะครับ ตัวรองคือคือสองกับเก้าครับ ส่วนตัวเจาะอ่า เดี๋ยวนะครับ ตัวเจาะนะครับ มีเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดสองแล้วก็หกห้าหกเก้าหกสองสามห้าสามเก้า สามสองนะครับ อันนี้เป็นตัวชุดเจาะ และตัวกัน นี่ครับกัน กันก็มีสองศูนย์สองหนึ่งและก็สองสี่สองแปด เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าแปดนะครับ อ่าก็เอาไปพิจารณากันครับ มันมีทั้งตัวเจาะตัวกันก็แล้วแต่ว่าท่านจะชอบอืมเจาะหรือชอบกัน <laughs> นะครับเนี่ยนี่ <laughs> อ่าเดี๋ยวผมจะไปต่อฮานอยปกติเลยนะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับก็มีอ่า ฮานอยปกตินะครับ มีศูนย์กับสามนะครับ รองคือสองครับ อ่า เจาะ อ่า มีศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์เก้าแล้วก็สามห้าสามแปดสามเก้าสองห้าสองแปดสองเก้านะครับ อืม อ่าแล้วเดี๋ยวไปต่อฮานอย อ่า วี ไอ พี หน่อยนะครับ วี ไอ พี ของวันที่ห้านะครับ ก็ อ่านี่นะครับ อืม มีอะไรอ๋อ ตัววิ่งตัวรูดนะครับ คือเจ็ดครับเก้าครับ อืม รองคือสี่นะครับ อืม จับคู่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เอาไปลองลองพิจารณาเอานะครับ อืม อืม <laughs> เดี๋ยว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 นะครับ <laughs> มันมัน อืม อืมอืมอืม อ่า โอ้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  อืม อืมอันนี้แก้หน่อยนะครับ อันนี้อันนี้เป็น เจ็ดหกนะครับ <laughs> นี่แล้วก็ เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าหกนะครับ สี่ศูนย์สี่ห้า สี่หกนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ ฮานอย V I P นะครับ แหมรีบครับ ก็เดี๋ยวขอทวนของเมื่อวานหน่อยนะครับ เอ่อของเมื่อวานนี้ ก็ อ่านี่ครับของเมื่อวานนี้ก็ แม่ฮานอยพิเศษเข้า อ่า ตัววิ่งตัวลูดก็สี่เข้าตัวเดียวตัวรองไม่เข้านะครับตัวเจาะชุดเจาะไม่เข้าชุดกันก็ไม่เข้าอืม ไปพลาด เป็นธรรมดาครับก็มาสรุปหน่อยครับของฮานอยปกติเหมือนกันนะครับ อ่าผมให้แปดอ่าหกกับเจ็ดนะครับ อ่ามาแปดแปดเลยเบิ้ลนี่นะครับ แล้วก็จับคู่ก็เข้าตัวนี้นะครับ นี่ หลานตื่นหลานตื่นครับ <laughs> ผมก็ กลัวกลัวเขากวนนะครับ ก็สรุปอ่าหวยลาวพัฒนาของเมื่อวานหน่อยนะครับ ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ผมก็ให้ไว้เป็นแนวทาง ก็ เข้าแปดสี่ไปนะครับ ให้วิ่งวิ่งวิ่งรูดแปดนะครับ ตัวรองไม่เข้านะครับ ครับถ้าไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ก็เดี๋ยวเย็นนี้เรามาลุ้นกันนะครับฮานอย ครับสวัสดีครับเฮงๆทุกท่าน